เคยสังเกตกันไหมว่าทำไมฝนมักจะมาตกตอนเช้า หรือตอนเย็นเป็นประจำ ทั้งที่ช่วงบ่ายแดดเปรี้ยง แต่พอถึงเย็นเท่านั้นแหละ เมฆมาครึม ฟ้าร้อง ฝนเทลงมาแบบไม่เกรงใจรถติดเลย วันนี้เราจะพาไปดูว่า เบื้องหลังของฝนตอนเช้าและเย็นมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง อะไรทำให้เกิดฝน ก่อนจะไปรู้ว่าทำไมฝนชอบตกตอนเช้ากับตอนเย็น เราต้องเข้าใจก่อนว่า ฝนไม่ได้ตกเพราะฟ้าร้องน้อยใจอะไรใคร แต่ตกเพราะไอในอากาศมันกลั่นตัวรวมกันเป็นหยดน้ำจนหนักพอจะลงมาสามปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้เกิดฝนคือ ความชื้นในอากาศ การยกตัวของอากาศ เช่นอากาศร้อนลอยขึ้น และอุณหภูมิที่ลดต่ำลงจนไอน้ำกันตัว ทำไมฝนถึงตกตอนเช้า เช้าอากาศจะเย็นลง เพราะผ่านช่วงกลางคืนมา ความชื้นในอากาศสูง บางที่อุณหภูมิก็ต่ำพอที่ไอน้ำในอากาศจะควบแน่น กลายเป็นเมฆฝนได้ง่าย โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ที่มีความชื้นสูง และลมสงบตอนเช้า ฝนเลยมักจะตกบ่อยๆหรือบางวันก็ตกหนัก แต่เช้า แล้วทำไมตกตอนเย็นอีกล่ะ นี่แหละ ช่วงเวลายอดฮิตของฝน โดยเฉพาะหน้าฝน ตอนกลางวัน โดยเฉพาะบ่าย อากาศจะร้อนจัด ความร้อนนี่แหละทำให้ไอน้ำระเหยจากดิน แม่น้ำ ต้นไม้ ขึ้นไปบนฟ้า พอถึงเย็น อากาศเริ่มเย็นลง ไอน้ำที่ลอยขึ้นไป ก็เริ่มควบแน่นรวมตัวกันเป็นเมฆฝนขนาดใหญ่ แล้วฝนก็เทลงมาแบบไม่ยั้ง บางครั้งอาจมีพายุฟ้าคะนองรวมด้วย เพราะอากาศร้อนจัดกระแทกกับอากาศเย็นอย่างรวดเร็ว ทำไมถึงรู้สึกว่าช่วงอื่นไม่ค่อยตก ฝนอาจจะตกได้ทั้งวันนะ แต่เช้ากับเย็นจะสังเกตง่าย ง่าย เพราะคนมักจะเดินทางเช้า รีบไปทำงาน เย็นรีบกลับบ้าน <laughs> พอเจอฝนทีไรก็จำฝังใจว่า เฮ้ย ฝนตกตอนเช้าอีกแล้ว หรือกลับบ้านไม่ได้ ฝนตก แต่จริง ฝนอาจจะตกกลางวันหรือกลางคืนบ่อยไม่แพ้กัน เพียงแต่เราอาจจะไม่ได้สังเกต สรุป ฝนตอนเช้าอินอากาศเย็น ความชื้นสูงลมสงบ ฝนตอนเย็น อากาศร้อนตลอดวัน ทำให้เกิดการลอยตัวของไอน้ำ แล้วเจออากาศเย็นด้านบนจนกันตัวเป็นฝน ฝนมันไม่ได้มีเวลาตายตัวหรอกครับ แต่มันชอบจังหวะที่อุณหภูมิเปลี่ยน และความชื้นพุ่ง ซึ่งก็คือเช้ากับเย็นนั่นแหละ ยังรู้อย่างนี้แล้ว คราวหน้าฝนจะตกตอนเช้าหรือตอนเย็นก็อย่าบ่น เพราะธรรมชาติเขามีเหตุผลของเขาเสมอ